สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบจ้าน้องๆทุกคนจ๋ามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้พี่โดนัทไปเซเว่นอีกแล้วจ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็ต้องไปเซเว่นถูกไหมที่แน่ๆวันนี้มีของเล่นพร้อมของกินมาให้ดูหน้าตาน่ารักน่าดูเลยแหละอะว่าแล้วมาดูกันเลยนะนี่ไง น่ารักไหม เขาคือ Stone Candy นะคะเป็นลูกอมที่มาในที่สูบยางนะคะแล้วก็แถม นี่ไงเห็นไหมลูกโป่งเล็กๆมาให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามากินขนมแล้วก็มาสูบลมกันเลยเนาะว่าแล้วมาแกะกันเลยดีกว่า น้องๆเขามีสายมาให้ด้วยนะอันนี้เป็นที่ปั๊มลมอย่างนี้นะคะ เขามีลูกโป่งมาให้เราด้วยนะเห็นไหม แล้วอันนี้นะคะ ก็เป็นลูกอมค่ะข้างในนะคะจะมีดาวพระจันทร์แล้วก็หัวใจค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมลูกอมกันก่อนเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลูกอมธรรมดานี่แหละตัวเองไม่มีรสชาติอะไรเลยนอกจากรสชาติหวานๆอย่างเดียวค่ะแล้วมันก็แข็งมากเลยนะคะน้องๆระวังติดคอนะคะเด็กๆเอาใส่กลับมาที่เดิมแล้วจ้ะโอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลองเทสเป่าลมกันเลยเนาะลูกโป่งที่เราได้มานะคะน้องๆก็จะมีสีม่วงค่ะสีแดงค่ะสีเหลืองค่ะสีส้มค่ะลูกโป่งเนี่ยค่ะใส่ตรงไปที่ท่ออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะดึงมาให้สุดเลยนะคะน้องๆดึงมาให้สุดแบบนี้นะคะเพราะว่ากันเขาเด้งออกค่ะเดี๋ยวมันจะเข้าตาตาอาจจะบอดได้นะคะ <laughs> เตือนไว้ก่อนนะจ๊ะเตือนแล้วนะ <laughs> อ่ะว่าแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองเป่ากันเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเราได้ไซส์ขนาดตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหม เราก็ มัดเลยจ้า เด็กเล็กนะคะที่ซื้อมาเล่นเนาะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะลูกๆ เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งลูกนะคะเดี๋ยวเรามาเป่ากันให้หมดเลยเนาะแล้วเดี๋ยวพี่โดนัทเอาให้มาให้ดูนะว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ค่ะน้องๆทุกคนน่ารักไหมคะ ได้ครบแล้วนะคะ5สี น้องๆก็สามารถเอาประดับตกแต่งแถวไหนก็ได้นะคะ ที่น้องๆอยากทำนะคะ หรือว่าจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ แต่ต้องระวังมันแตกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย